โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางการเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องธาดาพารวยกลับมาอีกแล้วค่ะ ใกล้วันแล้วนะคะ ก็รีบมาลงให้ค่ะ ชุดสามตัวนะคะ น้องๆค่ะ ชุดสามตัวสองตัวค่ะ ให้น้องๆไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ยังทันนะคะ น้องๆค่ะ ชุดสองตัวสามตัวค่ะ วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วค่ะ วันนี้สามสิบแล้ว เตรียมสมุดปากกาไว้จดไปเสียนั้นนะคะ น้องๆค่ะ ไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ชุดสามตัวสองตัว แล้วให้น้องๆเตรียมเอาปากกาจดนะคะ อย่าลืมนะคะน้องๆค่ะ เข้ามาติดตามรับชมให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ น้องๆค่ะ น้องๆคนไหนที่เข้ามาก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมให้นะคะ เข้ามารับชมให้ป้า มีกำลังใจได้ทำหวยทำคลิปอีกนะคะ น้องๆค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า นี่ก็ได้ชุดสามตัวสองตัวมาบอกน้องๆค่ะ น้องๆไว้เสียงซื้อฉลากนะคะ แว่นดูหน่อยนะคะน้องๆค่ะ เตรียมดินสอปากกานะคะ เลขเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อน กันยา เดือนที่หนึ่งกันยาวันศุกร์ น้องๆดูนะคะชุดสามตัวมีเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองนะคะน้องๆค่ะเจ็ดหนึ่งสอง เก้าห้าสามค่ะ ชุดสามตัวนะคะ ไปหาซื้อฉลากเลยนะคะพรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมนะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ชุดสองตัวนะคะ เน้นให้น้องๆก่อน เน้นไปซื้อเลขดูนะคะ น้องคะ จะเน้นให้น้องๆก่อนเดี๋ยวน้องๆจะได้ไม่ลืม กาไปไหนอีก ไม่ค่อยติดแล้ว แล้วทิ้ง ค่ะน้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะคะพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดสอง สองสี่นะคะเขาเน้นให้เจ็ดสองสองสี่นะคะน้องๆค่ะลองไปเสี่ยง ซื้อดูนะคะ ห้าหนึ่งหนึ่งสามค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้เป็นเพียงแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องก็จัดทำเป็นแนวทางนะคะ เป็นแนวทางไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะน้องๆค่ะ ชุดสามตัวสองตัวค่ะน้องๆดูอีกรอบนะคะอย่าลืมนะ จำไว้เลยไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะพรุ่งนี้น้องๆค่ะ เจ็ดหนึ่งสอง เก้าห้าสาม เจ็ดสอง สองสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสามค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ น้องๆชอบชุดไหนก็หาซื้อไว้เลยนะคะน้องๆค่ะ น้องๆทั้งหลายอย่าลืมนะคะเข้ามาดูคลิปให้แล้วอย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะน้องๆค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ ที่เข้ามาก็ดูคลิปให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะน้องๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ช่องเรามันเป็นช่องไม่ใหญ่นะคะ คนก็ไม่ค่อยรู้จักค่ะ ก็ทำไปอย่างนี้แหละค่ะ ทำยังไงได้เนาะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ จะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงน้องๆค่ะ คนติดตามก็ยังไม่เพิ่ม คนดูก็น้อย ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ต้องทำต่อไปอะค่ะน้องๆค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ คนดูไม่ค่อยมีค่ะ ทำมาประมาณสองปีแล้วค่ะ คนก็อยู่เท่าเก่าก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้น้องๆที่เข้ามารับชมก็มาดูให้ป้าเป็นกำลังใจให้ป้าเนี่ยเด้อจ้ะ ป้าก็ขอบพระคุณหลายๆที่น้องๆทุกท่านเข้ามาดูให้รับชมให้นะคะ น้องๆที่น่ารักทุกท่าน ก็ให้น้องๆที่เข้ามารับชมช่องป้าก็ร่ำๆรวยๆมีโชคมีลาภนะคะ น้องๆค่ะ เราจะไปหาหวยถ่ายคลิปที่ไหนก็ไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะเราก็ต้องทำงาน ทำงาน หาเงินนี่แหละค่ะ ทำงานก็อัดคลิปได้อยู่ค่ะ แต่ออกไปข้างนอกก็ไม่ค่อยได้ เพราะทำงานประจำเนาะ หาเงินไปเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปค่ะ น้องๆค่ะ ทำคลิปก็ให้น้องๆช่วยติดตามช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยเด้อค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องให้ป้านะคะ ให้มีคนดูให้จบคลิปให้ป้าด้วยเด้อ ลูกๆหลานๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็ให้น้องๆที่เข้ามาดูช่องนี้มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกท่านด้วยนะ ทั้งช่องมีแค่นี้นะคะ น้องๆค่ะ ได้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ